สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กพาเข้าครัวมาทำอกไก่อบนะคะ หมักแนวเม็กซิกันค่ะ ที่เรียกว่า Fajita นะคะ อกไก่เนี่ยหนักประมาณ 160 กรัม แล้วติ๊กสไลด์เรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะไม่หนาเกินไปนะคะ เราเริ่มมาหมักกันเลย เราใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้กระเทียมแล้วก็มีเครื่องเทศอื่นๆนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันก็ดูคำบรรยายใต้ล่างวิดีโอได้ค่ะ ติ๊กใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สูตรหมักสูตรนี้นะคะ มีข้อดีตรงที่ว่าอกไก่ก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะคะ การทำอกไก่ทำค่อนข้างยาก ถ้าเราปรุงสุกมากเกินไปมันก็จะแห้งแล้วก็แข็งแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ สูตรนี้ดีต่อการคงความนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำของเนื้อไก่นะคะ พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วเราก็นำอกไก่ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อย ลงมาคลุกในน้ำมันหมักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเจ้าไก่แล้วก็พร้อมเครื่องหมักนะคะนำไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราถึงจะมาปรุงสุกได้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมผักค่ะ ผักที่ติ๊กใช้วันนี้มีอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็มีพริกหวาน เราหั่นบางๆค่ะ พริกหวานสีแดงกับสีเหลืองนี้นะคะ จะมีรสชาติอร่อยมากกว่าพริกหวานสีเขียวค่ะ วันนี้ติ๊กใช้แค่2สีเท่านั้นผักอย่างที่2ที่ติ๊กใช้นะคะ ก็จะเป็นหัวหอมค่ะ จะนำมาหั่นบางๆอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะใช้เป็นมะเขือเทศค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเรียกผักหรือผลไม้ดีนะคะ ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ขั้นตอนต่อไปเรามาทอดไก่นะคะ ใช้กระทะตั้งไฟค่ะ ช่วงแรกเปิดไฟแรงก่อน ใส่ไก่แล้วก็น้ำมันหมักลงไป ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ค่อยกลับ เราทอดจนไก่เหลืองทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นเราถึงจะนำไก่ย้ายใส่จานแล้วเราไปทำให้สุกต่อในเตาอบค่ะ พอเรายกไก่ออกแล้วนะคะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมค่ะ ใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไป ช่วงแรกใช้ไฟแรงก่อน พยายามให้ผักเขาได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอเริ่มนิ่มสักครู่หนึ่งเราก็ปรุงรสด้วยเกลือ จากนั้นเราก็จะย้ายผักที่เราผัดนี้นะคะ นำไปอบต่อในเตาอบพร้อมกับไก่ค่ะ
นี่ค่ะไก่อบเสร็จแล้ว นี่ผัก เรามาจัดจานกันค่ะ
ข้าวที่ติ๊กใช้นะคะ ก็จะเป็นข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องหอมมะลินะคะ หุงผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ วันนี้ติ๊กแต่งจานด้วยผักชีค่ะ สดๆจากสวนอีกแล้วเหมือนเดิม ติ๊กปลูกแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ เรามาลองหั่นไก่ชิมดูค่ะ นุ่มมากเลย ข้างในก็ชุ่มฉ่ำนะคะ
ชิมดูสิ อร่อยนุ่มมาก วันนี้ติ๊กลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ